1. ใส่น้ำไม่เกินวาล์วแรงดัน
อืม
2. ใส่กาแฟเต็มกรวยห้ามอัดกาแฟตบได้เบาๆ กาแฟบดให้เล็กกว่าน้ำตาลแต่ไม่ละเอียดเหมือนแป้ง
เออ เออ
3. ตั้งเตาใช้ได้กับเตาทุกประเภท
เขาถึงเรียกว่าไฮบริดไง
อ๋อไฮบริดและข้อ 4 ค่ะรอให้น้ำกาแฟออก น้ำออกจนหมดจนมีแต่ลมถือว่าเสร็จ
อืม อ่า
เหมือนง่ายเนาะ
เออง่ายไหม
เหมือนจะง่าย
สวัสดีครับทุกคนเจอกับ Lekaround นะครับวันนี้น้องใหม่เนี่ยหลังก็คือจะเป็นขายพวกแก้วใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆสำหรับคนที่อยากดื่มกาแฟเป็นแบบชีวิตจิตใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเดี๋ยววันนี้จะมีอะไรบางอย่างนะครับมาให้น้องเขาอยู่ในกล่องตรงนี้แหละเดี๋ยวมาดูนะครับ
เฮ้ยตอนนี้ล่ะเราจะมาอ้าว
เดี๋ยว <laughs> อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้คือกรรไกร
โคตรใหญ่อ่ะ
ไม่ ไม่เราต้องให้เห็น
อ่ะแกะ
อ่ะแกะเลยนะหุยกลิ่นทะลุกล่องมากแม่
กินอะไรกินอะไร
กลิ่นกาแฟสิ
เครื่องบดกาแฟนะครับเป็นที่บดมือนะ
อ๋อ บดมืออ๋อ
อ่า ใช่
อันนี้คือคล้ายๆเหมือนขวดใส่พริกไทย
ว้าว
เอ้ยเราไม่รู้จริงๆเหมือนขวดใส่พริกไทยอ่ะอ๋อของ
เฮ้ยโอเคเฮ้ยเหมือนจริงๆเหมือนจริง อ่า
Atom Coffee ที่แบบดังๆใช่ไหมคืออะไรคะ
ตัวกระดาษกรองตัวนี้นะครับ
อ่ะคือ ตัวขนาดกรอง
ก็ทำให้กากกาแฟไม่หลุดออกมามันจะสะอาดครับกาแฟก็จะสะอาดเป็นตัว
ที่ อืม อ๋อ แต่อันเนี้ยมันเหมือนแบบ two in one ในแบบตักกาแฟปุ๊บแทมเลย
ตัก อ่า
เพราะว่า moka มันไม่ต้องแทมลึกเหมือนเอสเปรสโซ่ใช่ไหมคะพี่เล็ก
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ครับ moka เราจะไม่อัดกาแฟ
โอเค อันนี้เอาอันนี้ให้เลยนะ
นี่ moka pot
กาใช่ไหมอ๋อเรียก ว่า
moka pot
อ๋อไม่ใช่กา
อืม
เรียกว่า moka ใช่ไหม moka
ใช่เขาเรียกมอคค่าหรือ moka ก็ได้ moka pot ตัวนี้เป็นพระเอกของงานนี้เลยคืออยาก
อ๋อ อ่า
ให้ใหม่ลองได้ลอง
อ่าโอเค
อืม
อ่ะอันนี้เรียกว่ากี่
ครับ
cup คะพี่เล็ก
ตัวนี้4 cup
4 cup
อืม
แต่ถ้าเกิดว่า
ใช่แล้ว
cup cup ได้ไหม
ได้ครับ
โอเค โอเคอุ้ย
<laughs> สีสวยไหม
สีสวยสีสวย
เออถูกใจเนาะ
มันจะร้อนแบบ เราต้องจับตรงไหนถ้าเวลามันเดือด
จับหูนั่นแหละจับหูจับหูใช่ใช่ใช่
จับหู โอเคจับหู เฮ้ย
เคยใช้ไหม
ไม่เคย กลัวมันจะพังไหมหนึ่งสองสาม
เคยเห็นใช่ไหม
มันต้องหมุนซ้ายหรือหมุนขวา
เอางี้ดีกว่าเคยกินจากตัวนี้ไหม
เคยกินแต่ไม่เคยลองเอง
อ๋อโอเค
feeling น่าจะต่างจากตอนที่เรากินเพราะว่ามันจะตื่นเต้นแบบเฮ้ยกาแฟมันจะพุ่งไหมมันจะเปื้อนเราหรือเปล่าหรือมันจะร้อนไหม
เอ้ย อ่า
แล้วถ้าเกิดว่าเครื่องพังมันจะทำยังไงหรือหม้อมันจะเต้นออกมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
เออเพราะตอนนี้หนูก็สงสัยคืออะไรครอบกันกระเด็นใช่ไหม
ที่ครอบกันกระเด็น ก็คืออันนี้ก็จะหมดปัญหาแล้ว
ว่าเราไม่ต้องเปื้อน
เรื่องที่แบบกลัวกระเด็นอะนะ
เราจะต้องทำไงต่อคะ
ถ้าพี่ไม่บอกนี่ทำได้ไหม
คำถามดูง่าย ก็ถ้าถามเอาโง่ๆเลยนะ คือกาแฟต้องเป็นเม็ดก่อน
<laughs> เออ
แล้วเราต้องมาบด แต่คือตอนเนี้ยหน้าตาของมันเหมือนขวดพริกไทยดำ
เออ
ก็เลยไม่รู้ว่าต้องทำยังไงให้มันเป็นผง
อ่ ของทั้งหมดเป็นไง
เยอะเยอะมาก
ดูนี่นี่
แต่ใหม่ชอบตัวนี้ตัวนี้มีความแบบน่ารักกระทัดเล็ก
เออมันเล็กกระทัดรัดนี่ไหนช่วยพี่ดู
อ๋อเหรอ <laughs> นี
เออนี่เห็นไหม
่ คือแบบเผื่อวันไหนใหม่อยากไปแคมปิ้งทะเลอะไรอย่างเงี้ยก็พกไปอะไรอย่างงี้
เออ ใช่
เปิดประตู
เขามีสองสีนะสีดำกับสีเงิน
ได้เราก็เลือกสีที่ถูกใจกับเราแล้วก็เหมาะกับเราเนาะ
เลือกสีเงิน ใช่ครับ ใช่ครับแล้ว
พี่เล็กชอบสีไหน
จริงๆชอบสีดำ
อ๋องั้นแต่อันเนี้ยซื้อให้ใหม่อันนี้ซื้อให้ใหม่
แต่ว่าถ้าใหม่ใช้นี่ ใช่ใหม่ใช้นี่คือ
ก็คือใหม่เหมาะกับสีนี้
ใช่
ตอนซื้อเครื่องเอสเปรสโซ่มาก็คิดว่าทำไม่ยากแต่รสชาติไม่เหมือนกับที่เราไปกินสตาร์บัค
อืม อ๋อ
เลยคิดว่าทุกอย่างทำไม่ยากแต่ทำให้อร่อยนะยากวิธีการใช้งาน moka pot Atom Coffee แบบง่ายๆ
อืม อืม
1. ใส่น้ำไม่เกินวาล์วแรงดัน
อืม
2. ใส่กาแฟเต็มกรวยห้ามอัดกาแฟตบได้เบาๆตบเบาๆตบได้เบาๆ
อืม <laughs>
กาแฟบดให้เล็กกว่าน้ำตาลแต่ไม่ละเอียดเหมือนแป้ง
เออ เออ
3. ตั้งเตา ใช้ได้กับเตาทุกประเภทเตาไฟฟ้าเตาอะไรก็ได้ใช่ไหมพี่เล็ก
ใช่ใช่นั่นเห็นไหมเขาแนะนำบอกว่า
อ๋อเตาทุกประเภท
มีทั้งเตาแม่เหล็กนะครับเตาแม่เหล็กเตาไฟฟ้าเตาแก๊สแล้วก็เตาเซรามิก
โอ้ได้ตั้ง4อย่างก็คือเลือกตามที่แบบคุณสะดวกเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
4รอให้น้ำกาแฟ
เขาถึงเรียกว่านี่ไงเขาถึงเรียกว่าไฮบริดไง
อ๋อไฮบริดและข้อ4ค่ะรอให้น้ำกาแฟออกมาก็คือออกตรงนี้ใช่ไหมพี่เล็ก
อืม ไหน
ออกอะเวลาน้ำออกอ๋อโอเค
ก็ใช่ครับใช่ครับเอาตรงนี้
น้ำหมดน้ำออกจนหมดจนมีแต่ลมถือว่าเสร็จ
อืม อ่า
เหมือนง่ายเนาะ
เออง่ายไหม
เหมือนจะง่ายต้องลองดูลอง
โอเค
ทำดู
นี่ผมก็ไปล้างมาให้น้องเขาแล้วนะนี่ข้างในก็จะมีตัวนี้เลยนะครับวัสดุก็แข็งแรงมากเลย แข็งแรงนะวัสดุ
มันไม่มีเสียงเลยไงแสดงว่ามันไม่ก้องแก๊งอะ
เอ้ยไม่กองแกงนะเอากาแฟมาบดก่อนมันมีฐานด้วยเห็นไหม
โอเค
ฐาน
อ๋ออันนี้คือฐานไว้สำหรับ
เออ
ตั้งบนโต๊ะจะได้ไม่เป็นรอยใช่ไหม่
ใช ใช่
พูดเหมือนรู้เลยเนาะไม่รู้เหมือนกันครับทุกคน
<laughs>
ต่อไปค่ะใช้กี่ช้อนคะ
แล้วปกติเครื่องเอสเปรสโซ่ยังไงอ่ะ
ตักให้เต็มไอเขาเรียกอะไรก้านชงอะค่ะ
อ๋อ
แต่อันนี้มันไม่มีก้านชงไง
อันนี้ไม่มีใช่ไหมเดี๋ยว เดี๋ยวใหม่แป๊บนึงแป๊บนึง
อะ
นี่วิธีมันแนะนำคือเปิดตัวนี้ก่อน
เปิดตัวนี้
moka pot ก่อนอย่าเพิ่งตัก
เปิดอะไรอ่ะ
คือเราไม่มีเครื่องชั่งใช่ไหมก็คือข้างในอ่ะมันจะมีกรวยไง
เปิด อ๋อมันหมุนอ่ะเดี๋ยวปิดฝาก่อน
เออ ใช่ใช่
ดูเลอะละเหลือเกิน
เออ <laughs> นี่ครับทุกคนคือน้องเขาไม่เคยจับ moka pot มาก่อนนะฮะจับแต่แบบเครื่อง machine ทำเอสเปรสโซ่อะน้องเขาก็เลยแบบจับผิดจับถูก
เขินเลย อ่ะแล้วไงต่อ
<laughs> เห็นตัวกรวยไหม
อันนี้นะ
อ่า เอาขึ้นมา
คล้ายๆเหมือนการชงนั่นแหละ
ใช่ใช่เอามาตวงกาแฟ
เราทำแบบสมมุติตอนนี้เราอยู่ริมทะเลนะทุกคน
โอ้โหชิลมาก
ชิลมาก
<laughs> อันไหนไหนไหน
ไอ้ฐานนี้ดีจริงๆต่อไป ใส่ลงไปในนี้
เมล็ดกาแฟ blend ใช่ไหมมันคั่วเข้มหรือคั่วอะไรวะ
มันหอมมากมันคือเบน
อืมหอมมากเนาะ
คือทุกเม็ดก็คือ สำคัญมาก
ใช่เพราะว่ามันมีราคา
ทุกเพราะเราต้องอุ้ยอุ้ยหกเดี๋ยวเราไปเก็บในกล่องเอาทีหลัง
เหงื่อแตกอยู่ตอนนี้
เครียด ไม่คิดว่าน้องจะไม่รู้ขนาดนี้ทั้งที่แบบชงเอสเปรสโซ่อยู่แล้ว
อืม เออนั่นแหละนั่นแหละ
โอเคค่ะ
โอเค
ไงต่อคะ
อ่ะ เอาใส่เครื่องบด
มันก็หกอีกดิ
ฮะเอาตัวนี้มาใส่เอากลวยเฉพาะกลวยออกมาสิ
เอาเฉพาะกล้วยออกมาอ่ะ
เออดึงมา
แล้วก็ใส่ลงไปในนี้
ใช่เออ เดี๋ยวจะได้กิน
ก็คือพวก expert ห้ามดูนะคลิปเนี้ยน้องเขินมาก
มันหายไปกี่คำ
ถ้าเกิดใครไปพัทยาแล้วเห็นว่าพื้นนี้มีเมล็ดกาแฟอยู่ก็คือคงของใหม่อะค่ะ
เออ
หลังจากนั้นเราทำไงหมุน
เอามาบดครับ
หมุนใช่ไหม
หมุนหมุนบดเลย
หมุนคือบด โอ้โห
เอายกขึ้นจะง่ายกว่ายกขึ้นจะง่ายกว่า เอ้ยเดี๋ยวแล้วจะรู้ได้ไงว่าผงกาแฟอ่ะมันเหมาะสมกับ moka pot แล้วอะ
มันไม่ได้มีเบอร์เดียวเหรอ
<laughs> มันปรับได้มันปรับได้ไหน
ถ้า ปรับตรงไหนคะ
ถอดออกมาดูหน่อยตอนนี้คือบดไปแล้วใช่ไหมนิดนึงนะ
ถอด ถอดฐานออกมา
เออถอดเอาตัวข้างในอ่ะ
ชีวิตนี้
เออ
คือจริงๆมันแข็งแรงแหละเป็นไงอะ
นี่ เอ้ยมันยังละเอียดได้อีกนะ
ต้องทำยังไงคะ
ก็ปรับตรงนี้หมุนหมุน
หมุนไปซ้ายหมุนไปขวา
หมุนตามเข็มนาฬิกา
นี่กำลังนึกอยู่ว่าเข็มนาฬิกาไปด้านไหน
นิดนึงนิดนึงนิดเดียวนิดเดียวพออ่ะ
แล้วเราจะได้ไงว่ามันพอแล้วอะ
ลองบดอีก
ฮะ
ลองบดอีก เออเอามาดูมาดูอ่ะ
เพิ่งหมุนเอง
ใช่ หนัก
ยังไม่สนุกเลย
หนักไหมหนักไหม
ไม่หนักพกพาได้แน่นอน อีกอย่างมันสวยด้วย
เป็นไง เออ
รู้แน่ๆว่าหอมอ่ะแต่ได้หรือไม่ได้สำหรับโมคาไม่รู้นะแต่หอม
เดี๋ยว เฮ้ยโอเคโอเคเม็ดประมาณเขาเรียกว่าเม็ด
โอเค ประมาณอะไรนะนาฬิกาไม่ใช่
เล็กกว่าน้ำตาลทราย เล็กกว่าน้ำตาลทรายจะไม่ละเอียดมาก ของพี่เรียกว่าเท่า เม็ดเกลือ เกลือป่น เฮ้ยเดี๋ยวดูเฮ้ย
ห้าม
หมุนง่ายเหรอ
พักเวลานี้กำลังใช้พลังงานเลย
ห มุนง่ายเหรอ
คือหน้าเล่นใหญ่มากแต่จริงๆไม่ได้เหนื่อยนะ
นี่ครับทุกคนไอ้เครื่องบดตรงนี้อยู่ในชุดเนี่ยก็บดง่ายดีนะ
เร็วด้วยเร็วด้วย
ง่ายไหม เหรอ
ไม่ฝืดใช่ไหม
เบามือไหม
เบามือนี่ขนาดเป็นผู้หญิงยังไม่รู้สึกเหนื่อยอันนี้พูดจริงเคยเจอเครื่องที่หนักกว่านี้เรารู้สึกแบบ
เออ
แค่ยกขึ้นมาก็ครึ่งโลแล้ว
เออ อันนี้ก็เป็นเครื่องบดมือตัวเฟืองมันเซรามิกนะก็ เบาๆครับเนี่ยเป็นพลาสติกง่ายๆเลยเหมาะกับพกพา
ที่
ถามจริงเหนื่อยไหม <laughs> หมดแล้วนี่ขนาดกระทัดรัดดีนะเป็นพลาสติก แค่นี้เอง
ขวดพริกไทยดำของเรา
มาเดี๋ยวมาดูเม็ดกาแฟ เอ้ยประมาณนี้นะประมาณนี้แหละไม่ละเอียดเท่าแป้งนะก็คือแบบเท่าเม็ดเกลือเราจะเห็นนะเห็นไหม เฮ้ยเก่งมากเก่งมาก
คือ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งใส่กาแฟอย่าเพิ่งใส่กาแฟใส่น้ำก่อน
เทลงไปในนี้
นี่ guideline เขาบอกว่าไง
ห้ามมากกว่าวาล์ว
ใช่ใช่วาล์วอยู่ไหนวาล์วอยู่นี่ครับ
วาล์วอยู่นี่
วาล์วอยู่นี่อ่ะเติมเลยเติมเลย ใต้วาล์วเอาออกนิดนึงนิดนึงมันเหมือนจะปิ่มนิดนึงอ่ะออก
เพื่อความชัวร์ วิธีเอาออกที่เรา บ้านๆใครๆก็ทำได้
ก็เทออกครับ โอเคนี่นะใต้วาล์วนะครับใต้วาล์วเรียบร้อย
ปิ้งปอง ใส่กล้วย
แล้วก็ใส่กาแฟใช่
และใส่กาแฟ
เอาค่อยๆป้องหน่อยป้องหน่อยป้องหน่อย
ไม่งั้นได้พุงเนี่ยอู้
กลิ่นหอมแบบฟุ้งมาก นี่เราบอกว่าเป็นตัวตักแล้วเป็น tamper แต่ว่าเราจะไม่กดแรงนะเราแค่จะแบบ
เหมือนแบบเด็กทารกอะปะแป้งเบาๆพี่เล็กพี่เล็กอันนี้คืออะไรร้อนแล้วเนี่ย
เหมือน ใช่ อันไหนครับ
อันเนี้ย
เตาไฟฟ้าเราวันนี้เราจะใช้เตาไฟฟ้าแล้วก็
ไม่เหมือนเตานะ
ใช่เฮ้ยเสียดายกาแฟปาดปาดตบตบเข้าไปเสียดายกาแฟ
ฮะ โอเคเราทำแบบใครๆก็กินได้
ปาดตบตบเข้าไป
เชื่อฝีมือแม่
ใช่
จริงหรือ
ตบตบใช่แล้วนี
ก็คือหม้อนี้ใหม่กินนะพี่เล็ก
่ ได้เลยเดี๋ยวกินด้วยกันนี่แหละ
โอ้
เฮ้ยไม่ต้องกดแรง
อ๋อไม่ต้องกดแรงลืม
ไออันนี้คือนึกว่าไม่เคยไป
เรา ถูกเหมือนความเคยชินของการเป็นแบบเอสเปรสโซ่
โอเคประมาณนี้แหละ
แต่ว่ารสชาติมันจะได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
คือมันก็ง่ายกว่าใช้เครื่องอะถ้าใช้เครื่องมันต้องใช้แรง tamper
อันนี้คือตัวฟิลเตอร์เอาไว้กรองนะไม่ให้กากกาแฟหลุดออกมาเนาะในชุดเขาก็แถมมานะเนาะ
ฟิลเตอร์ เยอะเนาะ
ใช้กี่แผ่นเนี่ย
มีกี่อันอะพี่
ดูสิ
100 แผ่น
100 แผ่นเลย
เทน้ำใช่ไหม
เทน้ำราดลงไป เหมือนเป็นการล้างไปก่อนแล้วก็เอาแปะไป
ต่อไปแปะ
ใช่
ต่อไปก็คือให้ปิดทุกรูที่แบบมันเกิดขึ้นตรงนี้ต่อไปค่ะ
ใช่
ใส่ลงไปนะคะ
ได้หมุนเลยหมุนเลยอ่ะ
กำมือขึ้นแล้วม้วนม้วนชูมือขึ้น
ใช่ เวลาหมุนเมื่อยไหม
ไม่เมื่อย
หมุนพอตึงมือให้มันแน่นเลย
อ๋อต่อไป
เฮ้ยเวลาหมุนแนะนำนิดนึงคือเวลาหมุนก็คือจับตรงเนี้ยหมุน
จับหัว
ใช่ใช่
ถ้าจับหูเป็นไง ไม่แนะนำนะคะเดี๋ยวหูหลุดต้องหู
คือตัวนี้มันใช้ได้หลายเตานะ อ๋อใส่แล้วใส่อยู่แล้วนี่ไง
อะไร
จับเวลาประมาณพี่ว่าน่าจะสักประมาณไม่เกิน3 นาที
โอเค
อ่ะลอง
ดูนะคะ
ดู ครับนี่จับเวลานี่เป็นเตาก็หาซื้อได้ทั่วไปนะครับใน Shopee หรือว่า ตามร้านกาแฟก็น่าจะมีนะเนี่ยรุ่นนี้ไม่แพงเลย
แบบจะได้ไม่ต้องไปตามหากันเนาะเพราะว่าใครๆก็อยากกินกาแฟเดี๋ยวนี้กาแฟข้างนอกแพงแก้วหนึ่งก็100 กว่าอะไรอย่างเงี้ยทำเองได้ก็ถือว่าช่วยเหลือเพื่อนกันในราคาที่ย่อมเยาในสถานการณ์โควิดแบบนี้ใครอยากแปะแปะเลยจ้า
ขายของขายของ
เอ้ยเราขายให้ทุกคนเลยเปิดช่องทางเริ่มมีกลิ่นออกแล้ว
ไม่ได้กาแฟยังเนี่ย
ยังระหว่าง3 นาทีนี้ทุกคนสามารถพิมพ์ต่างๆนานา
<laughs>
เพื่อที่เราจะได้หาพ้องเพื่อนอีก20 วินาทีจ้า
อ๋อ
กลิ่น
เฮ้ยออกมาแล้ว ไม่ได้เริ่มพี่เริ่มได้กลิ่นเฮ้ยเห็นไหมออกมาแล้วออกมาแล้วนี่ไง
ไหน แต่ตอนนี้เป็นหม้อแรกของหนูเลยนะ ของการทำ moka pot
เฮ้ย ตื่นเต้นเหรอ
จริง
หม้อแรกจริงเหรอ
ปกติเราจะเห็นคนอื่นทำใช่ป่ะแต่เนี่ยพอเป็นหม้อแรกของเราปุ๊บมันจะแบบเหมือนมีลูกคนแรก <gasps> ลูกคนแรกอันนี้ก็คือหม้อ
เฮ้ยหอมมากหอมมาก
อุ้ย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 
หอมมากหอมมาก
หอมฉันไม่ใช่เธอหอม
เห็นไหมมีครีม่าออกมาด้วย
ถ้าสมมติตอนนี้อยู่ริมทะเลเนาะโอ้โห
เออ
กลางป่ากลางเต็นท์น้ำตกโอ้โหด่
ใช
ี มันจะดีอะไรไปมากกว่านี้ เมล็ดกาแฟนี่ส่งผลสำคัญสำหรับครีม่าไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
ขออีกรอบอันนี้ของที่ไหนนะคะพี่
ของอะตอมครับผม
ของอะตอมของเบลนเนาะ
อะตอมคอฟฟี่ใช่ครับ เป็นไงมันไม่กระเด็นนะถ้าปกติเนี่ย
ดู
ถ้าต้มทั่วไปเนี่ยเราก็จะระวังว่าเอ้ยมันจะกระเด็นหรือเปล่า
เคยดูในกลุ่มอะ
เออ
ต้มทีอย่างเงี้ยทำให้ใหม่เลยแบบไม่กล้าซื้อ moka pot เพราะเราอะกลัว
ใช่เฮ้ยหมดยัง เออเฮ้ยนี่ไงนี่ไงได้ยินเสียง
เราจะรู้ได้ไงว่าหมดยัง
คือได้ยินเสียงละ นี่ไง
หูกลิ่นแบบ
นี่ออกมาแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อยครับไม่
เยี่ยมแล้วเรา
ปิดไฟปิดไฟ ปิดไฟยัง
ปิดไฟปิดยังไง อ๋อนี่
<laughs> เบาไฟ โอเค ยกเลยยกลงเลย
ยกเลย
ใช่ยกลงก่อนก็ได้เปิดไว้ก็ได้หรือจะปิดก็ได้ ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่
ทุกคนเรามาชนหม้อกันดีกว่า
เอ้ย นี่ครับคุณแก้วแรกของน้องใหม่นะครับครั้งแรกต้มด้วย moka pot นะครับเห็นไหม ง่ายไหมเอามาเนี่ยยากไหม
ง่าย ไม่ยาก
<laughs> ไม่ยากเลยนะครับง่ายๆนี่เดี๋ยว
ไม่ยากแต่ว่าแค่ต้องรู้วิธีเฉยๆตอนนี้รู้วิธีแล้ว
อ๋อใช่ ใช่ต่อไปต้มคนเดียวได้ไหมพี่ไม่ต้องบอก
ได้อยู่
เออได้อ่ะเดี๋ยวมาดูน้องใหม่จะลองชิมนะครับของฝีมือตัวเองนะ
แก้วนี้160 ml
จริงว่า
จริง
เต็มเลยนะ
อู้อย่าตกใจทุกคน ตีซะ140
อ๋อโดยประมาณนะ140
140โดยประมาณ
เออ
หอมอ่อน
คือ moka pot อ่ะมันสามารถเอามาทำแบบเมนูนมต่างๆนานาได้เลยเพราะว่ามันรสชาติมันค่อนข้างเข้มข้น
นมอะไรก็ได้ใช่ไหมพี่เล็ก
ได้หมดได้หมด
ก็เทลงไปในแก้ว ทำแบบบ้านที่สุดอะไม่ต้องมีกรรไกรอะไรอย่างนี้ในรถ หลังจากนั้นก็ใส่กาแฟเนาะ
ใช่ ไหน
เอายัง
เทเลยเทเลยเทเลย
อันนี้เราจะเรียกเป็นแบบลาเต้ได้เนาะกาแฟนม
ใช่ลาเต้กาแฟนม เฮ้ยโอเคหน้าตาสวยอยู่
อ่ะ ตึ้ง
สวยมากสวยมาก
ต่อไปทำไง
คนหน่อยคนหน่อย จะได้ลาเต้ร้อนใช่ไหม
ลาเต้ร้อนลาเต้ร้อน
ใช่ลาเต้ร้อน อ่ะจิบ
เฮ้ยดูดี เพราะว่ากลิ่นมันหอมมากเลยแล้วพอมันอยู่กับนมที่แบบ เราเป็นคนชอบดื่มทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับนม
นี่อ่ะลอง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 
ดีมาก
เป็นไงบ้าง
มัน
พูดถึงกาแฟก่อนกาแฟเป็นไงบ้าง
แยกชั้นแยกชั้นนะอันนึงคือกาแฟ กาแฟมันมีความเข้มแบบเข้มแบบถ้าเกิดเป็นกราฟคือชี้ขึ้นเลยตอนคำแรกที่ได้กินอ่ะยังไม่ค่อยรู้สึกว่ามันเป็นกาแฟเท่าไหร่เพราะในใจอ่ะกลัวว่ามันจะไม่อร่อยเหมือนเอสเปรสโซ่ไงเราเหมือนแบบปิดกั้นมันอะไรอย่างเงี้ยแต่พอกินไปสักพักปิดกั้นไม่ได้เพราะว่ารสชาติมันโดดสูงมากเลยเลยทำให้รู้สึกว่ามันอร่อย มันดี
โอเค
จะเป็นแบบอเมริกาโน่ ชิมก็นะ
โอเคขอบคุณครับ หอมทะลุแมสอีกแล้ว นี่ต้มเก่งนะเนี่ย
ใครๆก็ต้มได้เพียงแค่คุณมี moka pot
ใช่ เฮ้ยกลิ่นดีกลิ่นดีแบบหอมแบบไม่ได้ไหม้อะไรอย่างเงี้ยน่ะ
อ๋อ คือถ้ามีกลิ่นไหม้อะแสดงว่าหม้อดำ
เข้มเลยเข้มกว่าอเมริกาโน่
เริ่มแล้ว
เข้มกว่าเข้มกว่า
มันเข้มมากจริง
โอเคเลยกลมกล่อมดี ฝีมือการต้มโอเคเลยครับอร่อยอร่อย เป็นไงบ้างใหม่
เอาจริงๆนะมันง่าย
เดี๋ยวอันนี้กินกาแฟหรือยัง
กินแล้วกินแล้ว จะบอกก่อนว่าการทำ moka pot ต่างจากเอสเปรสโซ่ยังไงอันเนี้ยไม่มี
อยากรู้จริงๆ
ไม่มีซิปอะไรเลยนะ คือเครื่องเอสเปรสโซ่อ่ะหนึ่งคือต้องมีเงินทุนที่ค่อนข้างเยอะมากคือใหม่ซื้อปุ๊บต้องมีอย่างน้อย10,000และยังไม่รวมกับ อุปกรณ์การล้างเครื่องพกพาลำบากด้วยเครื่องหนักอย่างเงี้ย แต่คือถามว่าเครื่องมันดีไหมก็คือมันดีเพราะว่ามันได้มาตรฐานนึกออกไหมแต่พอเรามองถึง moka pot ในชุดที่แบบ ใครๆก็ใช้ได้พกพาได้สะดวกคือสมมติจะไปทะเลปุ๊บอะถือกล่อง Tupperware หรือซุปเปอร์ล็อกอย่างเงี้ยขนาดใหญ่หน่อยใส่แค่เนี้ย หม้อหนึ่งเมล็ดกาแฟอะไรก็ได้ที่คุณอยากเลือกหรือจะอันนี้ก็ได้ เพราะว่ามันก็เข้มข้นในระดับหนึ่งที่แบบคนชอบนะ แล้วก็ใช้ฟิลเตอร์อ่ะ
จริงๆฟิลเตอร์ไม่มีก็ได้
อ่ะฟิลเตอร์ไม่มีก็ได้
ถ้าหมดแล้วไม่ซื้อเพิ่มก็ได้
อ่ะไม่มีก็ได้แต่ถ้ามีดีกว่า
ใช่มันจะ clean ไง
ก็จะบอกว่า moka pot เป็นอีกหนึ่งช่องทางสำหรับคนรักกาแฟ แต่ว่ายังไม่อยากลงทุนเยอะนั่นเองค่ะ
วันนี้ได้มาแบบเห็นเลยว่าคนที่ไม่เคยต้ม moka pot เนี่ยคือก็ทำได้นะครับ แค่แบบมีการแนะนำนิดหน่อยเองนะครับ มันไม่ยากเลยนะฮะผมเชื่อว่าใครๆก็ทำได้จริงๆครับ
ทุกคนทำได้ใช่
ใช่คือน้องใหม่ทำได้ทุกคนก็ทำเองได้ครับผม
<laughs> ใช่ค่ะ ถ้าใหม่ทำได้หม้อไม่ระเบิดก็ทุกคนทำเองได้ค่ะ
ใช่โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณที่ดูกันจนจบคลิปนี้นะครับขอบคุณน้องใหม่นะครับแก้วกาแก้วแฟแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Lekaround ด้วยนะครับกดกระดิ่งนิดนึงเอาไว้รอคลิปหน้านะครับมีคลิปดีๆมีสาระสำหรับเรื่องกาแฟอีกแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผมกับน้องใหม่ bye bye ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย